จ่อย นี่บ่จ่อยบ่ นี่ก็จ่อย
สวัสดีครับพี่น้อง แต่งหัวหยองก่อน
โอ้ โอ้ เจ็บ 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 โอ้ เจ็บ
พอแล้ว อะไรลูก
อิหยังหั่น อิหยังล่ะ เงินบ่
เงินบ่ เงิน
เงินกิน
เงินกิน อยากกิน อยากกินเงิน มัดก่อน มัดผมก่อน พอแล้ว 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 โอเค สวยแล้ว จะแม่นหลายขั้นตอนคักเนาะนี่ <laughs> จะเป็นหลายขั้นตอนคัก คนหัวหยองนี่
แม่แกะ
แกะให้
หัวหยองเอาไป
ทำหัวใจให้ป้าๆ น้าๆ อาดิ หนูรักทุกคนค่ะ นี่รักทุกคนค่ะๆ
ทำหัวใจสวย
ขอบคุณป้าๆ น้าๆ อาที่มาดูเนเน่ทุกวันนะคะ อ้าว กิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวาน
จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บแม่
จุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บ จุ๊บแม่
จุ๊บแม่
เอาจุ๊บ
ไป
ไป
แม่
เอาอะไรไปกิน เอาอะไรไปกิน ข้าวยังไม่กิน
มา
ใส่ถุง เอาข้าวต้มไปกินไหมเนี่ย
เอาที่ไปป้อนลูก
เอากินข้าวต้ม โอ้ย เจ็บแขน ไป เอานมด้วย
นมอยู่ไหน
นั่น นม ทำหัวใจ
หัวใจ หัวใจสวยๆ
จ้า ทำหัวใจสวยๆ โอ้ย
หาย
หาย เอาปะ ใส่ถุง เอาใส่ถุง เอาใส่ถุงข้าวต้มมา
นี่เดี๋ยวใส่แล้ว ไป มา ไป ไปบ้านย่า ลูก ลูก ลูกไปบ้านย่า ลูกขึ้น
เอาใส่ ใส่รองเท้าตัวเอง เอา นี่ ใส่รองเท้า ใช้ เฮ้ย ใส่ข้างนี้ เอ้า ใช้ อย่าหัวเราะ ใส่ดีๆ ใส่เอง ดัน โอเค ใช้ โอเค
แม่ก็หาเสื้อแขนยาวอยู่ เอามา
ใส่เสื้อแขนยาวด้วย เดี๋ยวย่าด่า อากาศมันเย็นพี่น้อง ถ้าไปบ้านย่าต้องใส่เสื้อกันหนาว คันซั้นย่าด่า
เอาถือ เอามือนี่ถือ
ใส่เสื้อแขนสั้นไปถืกย่าด่าโลดแล้ว ไป มา ขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
มานี่ เดินมานี่ เดี๋ยวแม่ถอยรถ
เอาไปนี่ ไปให้อีลุง
เอาไปลุง โอ้ย นั่นลุง ลุงไปเกี่ยวหญ้า เออ นั่นลุงแปรงฟันอยู่นั่นไป เอาไปลุงไป
ไปลุงไป
ไป ลุง เอาขนม ไปย่างเอาไปลุง เร็วๆ เร็วๆ ย่างเอาไปลุง ลุงแปรงฟันอยู่นั่นไป ไปวางไว้เตียงนั่นไป โอ้ย ย่านนี่มันเจ็บ ถือดีๆ มา มา พ่อเอาไปให้ เอา พ่อเอาไปให้ลุง ไปขึ้นรถนะแม่ ไป ฮะ อิหยังเกาะ
มดแดง
เป็นหยัง
มดไปแล้ว
รถอีหยังคือยังบ่มีลมแท้เฮ้ย
ข้อยคือว่ารถมันอืดๆ นี่ละเฮ้ย
ฮะ
ข้อยว่ารถมันอืด
ๆ รถมันอืดๆ คือยังรถบ่มีลมนี่ เดินทางไปบ้านย่าครับผม
พ่อไปแล้ว
จ้า
อู้ เขาขึ้นต้นสูงคักพี่น้อง ลมมากกะลม แถวบ้านตาหน่อยเขาเจ้ารถเกี่ยวเอา
นี่พี่รถเกี่ยวเขาแล้วเด้
ฮะ
รถเกี่ยวเขาแล้ว
เอ๊ะ
ไปถามว่าจ้างบ่ เขาว่า
รถเกี่ยวเอาเองบ่
เออ
เออ ข้าวเลามีแต่หญ้า ฮะ ข้าวเลามีแต่หญ้าวะ
เออ
เกี่ยวทั้งหญ้าทั้งข้าวนั่นล่ะ ใส่นำกัน
หย่อนเกี่ยวอยู่
เตี้ย เออ ถนนอาจสิเละแน่พี่น้อง มีน้ำมีนั่น แค่ว่าคือบ่ขี่ขึ้นไปเทิงนี่วะ รถยังตาหน่อยล้าง แล้วก็ <laughs> ล้างแล้วก็เหยียบขี้ตมคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่ารถใหญ่ตาหน่อยล้าง ขี่มาตาหน่อยต้องล้างประจำ ได้พินบ่ โอ้ เกี่ยวข้าว ไล่นกตัวน่ะ ผู้ใด ยายด่วนบ่ โอ้
จับนก
ได้บ่นก เกี่ยวผู้เดียวมาสิแล้ว คือบ่เอารถลงรถ รถลงจั่งใดล่ะ น้ำเต็มอยู่ รถบ่ย้านดอกหวา
มีแต่หญ้า
หญ้าหลาย หญ้าหลายโพด ถอนหญ้าหมดปี
เบิ่งอันนี้ของเพิ่นบ่มีหญ้าเด้อ
บ่มีแล้ว พอน้ำ ของเรา เราหว่าน
เอาหว่านตามนี้ตามกู
บ่แม่นหว่าน หว่านรุ่นหมู่สุดๆ พุ้น
หว่านหล้า
เออ หว่านหล้า เฮาหว่านแล้ว ข้อยถามลาวเด้อว่า เอ้ย ฝนเซาก่อน ตอนนั้นลาวเห็นบ่ หว่านแล้วก็มาสูบน้ำออกอีก ให้ผมเกี่ยวหญ้ากล้วย โอ้ย ในมื้อละสามล้อพุ้นตัวนี้ เกี่ยวหญ้า
ฮะ
ทางเละอยู่พี่น้อง
เอาอีก เดี๋ยว
เดี๋ยวถึงบ้านก่อนลูก
เดี๋ยวจั่งเอาอีก
ไปก่อน ไปก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตาม